คุณเคยไหม อั้นอึแบบปวดท้องไม่เป็นเวลา อยู่ๆอยากจะมาในสถานที่ไม่ใช่ห้องน้ำอ่ะ หรือมาในเวลาที่แบบคุณขึ้นลิฟต์อยู่ นั่งรถไฟฟ้าอยู่ ลงบันไดเลื่อน ซึ่งมันไม่มีห้องน้ำแบบนี้เขาเรียกว่าอึไม่เป็นเวลา แล้วปัญหาพวกนี้มันจะหมดไป ถ้าคุณดื่มตัวนี้ Bossy Tea Pro นี้เลย มันจะทำให้คุณนะขับถ่ายเป็นเวลา เหมือนอย่างเดีย เดียดื่มก่อนนอน แล้วตื่นเช้าขึ้นมาตอน6 โมง เดียก็ขับถ่าย แล้วก็ปลดปล่อยได้อย่างเต็มที่ไปเลย ข้อที่ 2 สิ่งที่คุณจะได้ก็คือของเก่าในลำไส้ออกมา มันออกมาจริงๆนะคุณ แล้วรู้ได้ยังไงว่าของเก่ามันออกมาจริงๆ ให้ดูที่สีอึเลยนะ เพราะถ้าว่าสีอึของคุณน่ะเป็นสีน้ำตาลเข้ม สีดำก็นั่นแหละ นั่นแหละ แปลว่าของเก่าคุณน่ะทยอยออกมาแล้ว แต่ก็ทยอยออกมานะ เพราะว่าของเดียก็เป็นอย่างนั้นอะของเก่าทยอยออกมาจริงๆ ข้อที่ 3 สิ่งที่คุณจะได้นั่นก็คือผิวพรรณค่ะ คุณดื่ม Bossy Tea Pro นี้ ข้อที่ 3 เลยได้เรื่องผิวพรรณแน่นอน เพราะว่าตับคุณน่ะถูกขับสารพิษออก แล้วการดูดซึมอาหารในร่างกายของคุณอ่ะมันดีขึ้น พอมันดีขึ้นมันก็ไปส่งผลให้ผิวพรรณคุณสวยงามแล้วสารพิษพวกนี้มาจากไหนของเดียนะ ทุกวันเลยที่เดียจะได้รับสารพิษนี่ก็คือการไปรับไปส่งลูกที่โรงเรียน จากถ้อยเสียควันขาวควันดำอย่างเงี้ยมันเป็นมลภาวะมันเป็นสารอนุมูลอิสระ ซึ่งมันเข้าไปในร่างกาย แล้วเราต้องขับมันออกมา ถ้าเราไม่ขับมันออกมา มันก็จะแบบตับเราก็จะเป็นสีดำไหมปอดก็จะเป็นสีดำไหมนั่นแหละเป็นอย่างนั้นแหละ มันขับออกมานะคะ สั่งในคลิปนี้มีโปรโมชั่นกล่องให้เลย 1 กล่องให้ไปเลย 390 บาทจากปกติ 590 สั่งเลยค่ะ ถ้าว่าสั่งซื้อพิมพ์สนใจได้เลยนะคะ